สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำปักหลังและนะคะของเดือนเอ่อมกราคม สองห้าหกสี่ มาดูไพ่พลังงานเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ แปดถ้วยค่ะ Don't care มันเป็นภาวะ don't care มากกว่า จริงแปดถ้วยเป็นการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งตอนนี้วิตกอาจจะมีภาวะของการวิตกจริตคิดมาก แต่มันมีภาวะของการแบบไม่แคร์เหมือนกันนะ กับการที่เดินออกมาเหมือนคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณพยายามหาเหตุผลเพื่อมาบัฟกับมันเพื่อแบบเอามาเป็นตัว support ว่าฉันควรออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แต่แปดถ้วยเป็นการออกจากความสัมพันธ์ชั่วคราวนะคะ ยังไม่จริงยังไม่ออกมาจริงหรอก ดูแล้วตัวเราเองก็น่าจะสองจิตสองใจอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันมีเหตุผลหลายๆอย่าง support มากๆว่าถ้าอะไรเป็น toxic ก็จะออกนะคะ ความสัมพันธ์ใดที่เป็น toxic กับชีวิตก็จะออก <coughs> อืม ขออภัยค่ะ จริงจะหายแล้วค่ะ อืม โอเค อ่ะ มาต่อกันนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขออภัยนะ อ่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณเจออะไรกันมาบ้าง ห้าดาบค่ะ ความดื้อรั้นดื้อดึงอะไรบางอย่างของใครบางคนค่ะ หรือของแม้กระทั่งของตัวคุณเองก็ได้ก่อนหน้านี้ที่คุณยังไม่ยอมไป อยากจะรู้เหตุผลให้มากที่สุด อยากรู้ให้ถึงที่สุดดิมันเป็นยังไงแบบไหน หรืออาจจะเป็นความดื้อรั้นดื้อดึงทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เป็นความดื้อรั้นดื้อดึงของเขาที่ตัวเขาเองก็ยังไม่ยอมปล่อยคุณไป ทั้งๆที่เขาไม่เคยมีเหตุผลอะไรให้กับตัวคุณเองอย่างชัดเจนเลยนะคะ อืม ตัวเขาเองเหมือนพยายามแบบว่ากลับมาเพื่อเพื่อรดน้ำต้นไม้มาพรวนดินในความรักนี้ แล้วให้คุณดูแลแล้วก็ไปแล้วก็มานะคะ อ่ะ อืม ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ตัวคุณเองอาจจะมี choice ใหม่ๆเข้ามาแล้วด้วยก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะ ตัวคุณเองอาจจะมี choice อะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณแล้วก็ได้ แต่คุณยังไม่เลือกเหมือนกันนะคะ อือฮึ สิ่งที่คุณเจอ The Hermit ค่ะ อยากมีโลกส่วนตัวด้วยนะคะ เขาอาจจะปล่อยคุณให้อยู่เงียบๆ เหงาๆ คนเดียวดายคนเดียว แล้วอยู่ๆ The Magician ก็ออกมา มันถ้าคุยชาวราศีกันลัคนากันนะ แล้วอยู่ๆ The Magician ก็ออกมาว่า พอคุณชินกับการอยู่คนเดียว พอคุณชินกับการที่เขาไม่ได้สนใจใยดี แล้วคุณเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ได้ละ เขาดันกลับมา หาทำสถานการณ์อะไรบางอย่าง เพื่อดึงคุณเอาไว้ให้ใจอ่อนได้อีกครั้งหนึ่ง อืม คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างคะ The High Priestess นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกเก็บเงียบหรือเปล่า ไม่มีการได้ถูกเปิดตัวอะไรใดๆในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะ คุณเองอาจจะมีภาวะที่น้อยใจนะคะ ในหลายๆเรื่อง แต่ตัวเขาเองก็เป็นเด็กถือถ้วยอะ พอเราน้อยใจ พอเราแบบว่าเครียด จะเลิกก็ไม่ให้เลิก สองเหรียญนะคะ สถานการณ์นี้ยังเลิกไม่ได้ บางคนบางท่านในกรณีของคุณมีครอบครัว มีลูกหรือบุตรหลานมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังดำเนินไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ อืม อ่ะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ อืม คนนี้ประมาทเหมือนกันนะเนี่ย ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เขาใช้ชีวิตไปตามเซนส์ของเขา เมื่อ คือเขาใช้ชีวิตไปตามเซนส์ของเขาคืออะไรรู้ป่ะ ไม่ค่อยมีเหตุผลหรอก ลักษณะคือเขามองดูสถานการณ์ เออ คุณเงียบไปอย่างนี้งอนแน่นอน เขาก็ไปเอาคุณกลับมา เขาดูสถานการณ์ตามเซนส์ว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาไม่ค่อยใช้เหตุและผลกับคุณสักเท่าไหร่อะค่ะ เขาก็ไปแบบดึงคุณหรือว่า มาทำตัวน่ารักกับคุณนะคะ มันมีภาวะของอัศวินถือไม้เท้า เป็นภาวะที่เหมือนกับยังไม่คิดที่จะมองถึงอนาคตหรือจริงจังอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็ประทับใจในตัวคุณในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะคอย support เขาในเรื่องของความรู้สึก ความรู้สึกสิ่งดีๆนะคะ อะไรต่างๆ เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณนะ อืม อ่า สองถ้วย เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีอะไรที่เข้ากันได้มากเลย ยังไม่อยากปล่อยคุณไป คุณเป็น choice หรือคุณเป็นตัวเลือกที่ดี หรือณขณะนี้คุณยังเป็นสิ่งดีๆให้กับเขาอยู่นะคะ อ่า สามถ้วยอีกนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ อีกนิดนึงเนาะ กุมในชาในราศีกุมนะคะ ราศีกุมลัคนากุมในบางท่านบางคนนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนของเขาหรือเพื่อนของคุณ มีใครคนนึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ เป็นคนใกล้ตัวทำให้เกิดปัญหาระหองระแหง ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนของเขาหรือเพื่อนของคุณก็ได้ นะคะ ที่เป็นตัวเชื่อมโยงทำให้ปัญหาของคุณกับเขาเกิด ทะเลาะกัน นะคะ อ่า หรืออาจจะเป็นคนที่แบบคนใกล้ตัวที่ทำงานเขา หรือว่าเพื่อนของเรา อ่า เขาอาจจะมีการเข้าใจผิดว่าเขามาชอบเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะ อ่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ The Sun โอเค ไพ่ดีมากเลยนะ Judgment ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าคุณกับเขาตัดกันไปแล้วค่ะ The Emperor บางท่านคุยกับชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ The Sun บอกว่า อ่ะ สิ่งแรกก่อนนะ ใครรอแฟนเก่ากลับมา มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาหาคุณ ถ้าคุณตัดเขาออกไปแล้วจากความสัมพันธ์น่ะ คนคนนี้เขายังจะกลับมาหาคุณ คุณยังไม่มีเกณฑ์เลิกลากันนะคะ แต่มันเป็นดวงทั่วไปนะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ แล้วแต่บางคู่ที่จะกลับมาหรือไม่กลับมา หรือคุณต้องไปดูดีๆก่อนว่า คุณเป็นกุมจริงเปล่า คุณลัคนาจริงกุมจริงไหม หรือว่าราศีกุมอะไรไหม เพราะทุกอย่างมีอิทธิพลกับเรา อิทธิพลต่อชีวิตของเรานะคะ แต่ถามถึงสถานการณ์ที่พอกลับมาในความสัมพันธ์กันแบบนี้แล้วนะคะ ต่างคนต่างต่าง ต่าง เอาง่ายๆว่ามันปัญหาที่มีอยู่มันยังไม่ถูกเคลียร์แน่ๆอยู่แหละ นะคะ มันยังไม่ถูกเคลียร์แน่ๆ แต่ดูแต่ดูแล้วคุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์รักซ้อนได้นะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ มีใครคนหนึ่งที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ การที่เขากลับมาเขาจะเข้ากับเขาจะกลับมาพัวพันกับคุณแบบว่า เรียกว่า ยังมีใครอีกคนนึงอยู่นะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน นะ หรือว่าคุณยังมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้สุดท้ายจบลงตรงที่ว่าในปักนี้นะ คุณจะคบกับเขาหรือคุยกับเขาด้วยเหตุและผลมากขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ นี่เหรียญออกมาเลยชัดมาก คุณจะคบกับเขาด้วยเหตุและผลมากขึ้นทั้งที่คุณก็รู้อยู่ว่าถ้ามันเป็นรักซ้อนหรือว่ามีคู่แข่ง คุณก็ยังคบกับเขาด้วยเหตุและผลมากขึ้น เริ่มรักตัวเองมากขึ้น เริ่มอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองมากขึ้น นะคะ อืม ตัวเขาเองก็เหมือนกันค่ะ ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบสิ อ่ะ พวกคุณมีภาวะทั้งคู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไม่อยากจะจากกัน เขาอยากกลับมาเพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณ มีอะไรบางอย่างที่มันแบบเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคลิกกันคุยกันเข้ากันได้อะถึงแม้ว่าทะเลาะกันลิ้นกับฟันอะไรก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เอ้ยมันไฟได้มันพิเศษมันมันอะไรสักอย่างได้ มันมันแบบมันรู้สึกมันมีความตื่นเต้นและท้าทายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเองก็เหมือนกันเป็นสองจิตสองใจทั้งคู่ว่าแบบ จะเอายังไงดี แต่สุดท้ายก็คือยังจะไปต่อเนาะยังยังจะไปต่อ ยังอยากลองดูซิ ยังอยากลองให้โอกาสดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ สี่เหรียญนะคะ Strength งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันยังยากอยู่ค่ะ มันยังยากอยู่ ประสบความสำเร็จยังแบบ มันยังยากอยู่ อาจจะมีคู่แข่งตัวใครตัวมันในที่ทำงานตอนนี้ แต่ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกิจการของตัวเอง หรือว่าเป็นพนักงานใดๆก็ตามนะคะ สิ่งที่ยากนั้นที่คุณทำไพ่บอกว่ามันจะส่งผลที่ทำให้คุณโดดเด่นในช่วงนี้เรื่องการงานค่ะชาวราศีกุมลัคนากุม คุณจะโดดเด่นเพราะไพ่ใบสุดท้ายจบที่ The Empress คุณจะโดดเด่นในที่ทำงาน สิ่งที่คุณทำมาหนักหนาสาหัสใดๆ จะถูกพิจารณาอาจจะถูกเลื่อนขั้นก็ได้นะคะ แต่ชัดๆเลยก็คือว่า ตอนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะโฟกัสที่งานของตัวเองเป็นหลัก ให้งานเป็นตัวส่งเสียงดังให้กับคุณ เพราะผลลัพธ์สุดท้ายจากที่คุณเหนื่อยยากลำบากงานเยอะมากหมอช่วงนี้นะคะ มันจะส่งผลทำให้ผู้ยงผู้ใหญ่หรือว่ากิจการที่คุณทำประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งเลยนะคะ นะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เห็นไหม คุณสามารถหาเงินจากทักษะ ของคุณที่คุณมีอยู่นำมาหาเงินได้ หยิบฉวยอะไรตอนนี้นะคะ เป็นเงินเป็นทองนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมช่วงนี้ งานออนไลน์ก็ดีแปดไม้เท้านะคะ แต่ตอนนี้คุณชั่งใจอาจจะไม่มีเวลา หลายๆอย่างหลายๆสิ่ง แต่ว่าทำได้เลยค่ะ ทำได้งานออนไลน์ยิ่งทำได้เลยช่วงนี้นะคะอ่ะคุณสามารถหยิบ อะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นเงินเป็นทองมาทำมีจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ โอเค ใครที่เคยจากคุณไปค่ะ ก่อนหน้านี้ <laughs> จากคุณไปคืออะไร จากคุณไปก็คือยืมเงินคุณไปมีเกณฑ์ที่เขาจะเอากลับมาคืนด้วยนะ เนี่ยใช่ไหม อืมมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาคืนด้วยนะคะแต่มากน้อยแล้วแต่ดวงของใครแต่ละคนทั่วไปนะคะแต่มีเกณฑ์ที่จะได้กลับคืนไม่ได้กลับคืนเป็นเงินก็ได้กลับคืนเป็นของ นะคะ อ่ะส่วนโชคลาภ อืมโชคลาภส่วนใหญ่มันได้มันมาได้จากสิ่งที่คุณสะสมมา อาทิเช่น ซื้อฉลากออมสินไว้อย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยหรือก็ซื้อแบบกองทุนอะไรบางอย่างไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเงินสะสมมากกว่าไม่ได้แบบฟลุก เดินไปปุ๊บป้าลอตเตอรี่ใบหนึ่งวันที่สิบหก ปึ้งโอ้โหได้เลยขนาดนั้นนะคะ อืม ก็มันต้องดูด้วยดวงส่วนตัวของใครเป็นยังไงนะคะอ่ะแต่ก็ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เพิ่งจบนี่นะ <laughs> โอเค คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยแทบสาหัสมาแล้วเนาะพอดีกว่าเนาะอืมนะคะ วางใจให้พร้อมก่อนละกันนะคะช่วงนี้จะมีใครเข้ามาคุณก็ยังไม่น่าจะเปิดใจนะคะแต่ไพ่บอกว่าเสี่ยงได้นะถ้าคุณอยากจะเสี่ยงมันจะมีคนเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนกับคุณแหละทั้งคนเก่าคนใหม่แต่ถ้าคุณอยากลองเสี่ยงก็เสี่ยงได้ถ้าคุณจิตใจเข้มแข็งพอ นะคะคุณพร้อมที่จะผจญภัยไหมล่ะ Unleash your adventure side นะ take a risk and darling คุณพร้อมไหมนะคะอ่าต่อไปค่ะสถานะไม่ชัดเจน be strong be strong คุณต้องเข้มแข็งให้มากๆค่ะไพ่ห้าเหรียญทางออกของปัญหาของความสัมพันธ์นี้ยังไม่เจอ นะคะทำอะไรยังไม่ได้มากสิ่งเดียวคือต้องเข้มแข็งและให้ให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้ นะคะแต่ไพ่บอกข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าคุณให้อิสระกับความสัมพันธ์นี้มันจะเหมือนคุณก็ปลดปล่อยอิสระให้กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะ อ่าลองไปคิดดูคำนี้ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุม Unconditional Love ค่ะช่วงนี้เรื่องของอารมณ์ให้ระวังนิดนึงนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะบางท่านบางคนมีเกณฑ์เรื่องความรักเกี่ยวกับมือที่สามเข้ามาใช่ไหม สงสัยอะไรกันหรือเปล่านะคะ อืม เก้าดาบค่ะหงุดหงิดสงสัยอะไรกันหรือเปล่า อือฮึห้าถ้วยพูดกันแต่เรื่องไม่ดีเนาะ นะคะแต่สิบเหรียญเกณฑ์ชะตาของการเลิกกันแบบขาดเลยหรือว่าอะไรใดยังไม่มีนะคะแต่ว่าคุณมีปัญหากันแบบเรื่องมือที่สามอะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวพันนะนี่ในกรณีบางท่านบางคนและ ภาวะชาวราศีกุมอ่ะ บางท่านบางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ มีเกณฑ์ที่มีใครคนใหม่เข้ามาหาคุณด้วยเนาะบางคนเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะหรือมากกว่าแล้วแต่กันไปครับ เข้ามาเริ่มต้นมาพูดคุยกับคุณทั้งๆที่ตัวคุณเองก็มีปัญหาเรื่องความรักอยู่แล้ว นะคะสำหรับคนมีคู่อืม อ่ะก็ คุณต้องไม่มีเงื่อนไขกับมันก่อนนะคะช่วงนี้เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะอ่ามันเป็นวิธีเดียวที่ไพ่บอกได้เลยนะคะตอนนี้นะ สิบเหรียญยังมีคุณยังมีเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะคนมีแฟนนะราศีกุมลัคนากุมที่จะต้องแบบเชื่อมโยงต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องผูกพันผูกมัดกันอยู่ด้วยนะคะเกณฑ์ที่ยังแบบเลิกลาอะไรยังไม่มีนะยังไม่มีนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะกดที่ลิงก์ที่เขียนว่า ไลน์ แอดได้เลยนะจ๊ะถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะคะ บางทีระบบ ไลน์ ก็ ไม่ค่อยเสถียรนะคะในบางทีเนาะ โอเคประมาณนี้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ